คลิปนี้เนี่ยพามากินอาหารเย็นกันนะครับ ที่บ้านแชมป์โลกเป็นสวนอาหารนะฮะลาบเป็ดแจ่วฮ้อน เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะฮะที่จังหวัดชัยภูมินะอยู่ในตัวเมืองชัยภูมิเลย
ก็สำหรับร้านนี้นะฮะเป็นร้านของคุณวีรพล สหพรหมนะฮะเป็นอดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะฮะรุ่นแบนตัมเวท ของ WBA นะครับถ้าใครยัง จำได้นะฮะชอบดูมวยนะฮะ ร้านเขาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้านกันก่อนนะครับ
บรรยากาศริมแม่น้ำ
แล้วก็คราวนี้มาเปิดดูเมนูกันบ้างนะครับ ว่าที่ร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับ น่าสนใจ มีอาหารพื้นบ้านด้วยนะครับ พวกลาบส้มตำอะไรเงี้ยมีนะครับ แจ่วฮ้อนมีนะฮะอาหารทานเล่น อาหารประเภทยำนะฮะ นี่ประเภทผักก็มีนะครับ ผัด มาดูอาหารที่พวกเราสั่งกันบ้างนะครับ อันนี้ผัดผักกุ้งนะฮะ ยำนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรนะ อันนี้ไข่เจียวนะฮะนี่ลาบ อันนี้เป็น หมูทอดนะฮะ แล้วก็ปลา โอ้เมนูนี้เด็ดครับ ต้มยำนะเป็นต้มยำไก่หน่อไม้ดองนะฮะ